ชายคนนี้มอบของขวัญให้เพื่อนบ้านทุกคนแต่ตำรวจที่ผ่านมากลับพบเห็นเข้า ตำรวจพยายามจะหยิบของขวัญแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ เขามีไอคิวเทียบเท่ากับเด็กอายุเพียง5 ขวบ เขาพยายามหนีด้วยความหวาดกลัวแต่ตำรวจก็จับเขาแนบลงกับรถและใส่กุญแจมือ ตำรวจได้โยนเขาเข้าคุกเขาเลยซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องและร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว โชคดีที่ตำรวจอีกคนจำเขาได้เลยปล่อยตัวออกมาพร้อมลงโทษตำรวจคนนั้นด้วยคำขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษร เขาสูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็กและต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะทุกวัน แต่สิ่งเดียวที่เขาชอบที่สุดคือการดูฟุตบอล วันหนึ่งนักเตะเตะลูกฟุตบอลออกนอกสนามโดยบังเอิญและเขาก็เป็นคนเก็บมันขึ้นมา นักเตะขอให้เขาโยนกลับมาแต่เขาเข้าใจผิดคิดว่าลูกบอลเป็นของขวัญสำหรับเขา วันต่อมานักเตะตอบโต้ด้วยการขังเขาไว้และข่มขู่เขาด้วยลูกบอล โค้ชสังเกตเห็นความผิดปกติและเมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาพบชายคนนั้นกำลังตัวสั่นและร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง เขาเลยเดินเข้าไปใกล้และแกะเทปออกให้ชายคนนั้น เป็นเพื่อนๆจะลงโทษคนแกล้งไหม